ศีรษะของไก่ทอง
นี่ซ้อมไว้ไงถ้าลูกโป่งรอดเราก็รอด ลองกันดูก่อน
ถ้า พี่มาครับถ้าลูกโป่งไม่แตกนี่เราเอาหัวเขาได้เลยนะ
ใช่เดี๋ยวรอดู
อ่ะ เอาสิ นี่ลูกโป่ง
เห็นเห็นโชว์ลูกโป่ง
อ่ะลูกโป่งเห็นแล้ว เอาเอาสักที
เห็นแล้วยังไงเห็นแล้วยังไง
เอาเอายังไงต่อ
ปุ๊บปั๊บใส่ปากจระเข้แล้วครับ
ทุกคนดูนะครับดูให้ดีว่า
ดูนะครับ
พร้อมนะครับ ไม่ใช่นะหมายถึงลูกศิษย์นะพร้อมหรือยัง
มาแล้ว
อ๋อ
ชูขึ้นมาแล้วทำยังไงครับอาจารย์
อ้าว
ส่งให้อาจารย์นิคม
นึกว่าจะใส่เองโอ้โห อาจารย์เอ้ย
ส่งให้อาจารย์นิคมดีกว่าอ่ะมาดู
อ่ะถือ
อาจารย์บอกไม่ต้องถึงมืออาจารย์ดู
ทำไมครับ
ส่งพี่นิคมพออย่างนี้
ทำไมต้องมาถึงมืออาจารย์นะ
ไม่ต้องถึง
ทำไมครับ
มือสั่น
เอา และแล้วลูกศิษย์เบอร์หนึ่งของสำนัก อ่ะลงอาคมไว้สักนิดหนึ่ง ไก่ทองแห่งลุ่มน้ำตาปี
จะเอาลูกโป่งนะครับ เทสก่อน
เตรียมอ่าเตรียมอะไรนะฮะ ไม่แน่ใจฮะขอเกาอีกสักนิดหนึ่ง ฮึบง้างให้กว้างๆอีกนิดหนึ่ง
เห็นลิ้นจระเข้เลยนะฮะทางนี้
โอ้โห จระเข้มีลิ้นเหรอครับพี่มา
มีสั้นๆนะครับประมาณ สองถึงห้า เซนนะครับนี่เป็นแบบแผ่นปิด
อ่ะฮะ
ตรงเหงือกนะก็เรียกว่าเป็นลิ้นจระเข้นะฮะ
อากี่เซนนะ
สองถึงห้า เซน
หมายถึงลิ้นจระเข้
ลิ้นชัดนี่แหละ <laughs> ลิ้นสั้นนะ
ครับ
หมายถึงลิ้นจระเข้
ลิ้นอาจารย์
ฮะ อาจารย์บอกว่าไม่มีสมาธิเพราะไอ้คนสองคนข้างบนนี่เองนะครับ
และ
อ้าว
และแล้ว
ยังไงครับ
คิดแล้วคิดอีกว่า
จะเอาหัวหรือจะเอาลูกโป่ง
อ่ะให้คิดนานๆ
เอาลูกโป่งก่อนแล้วกัน
เพื่อความชัวร์ขอให้เอาลูกโป่งไว้ก่อน
อ้าวมาดูครับใส่ลูกโป่งเข้าไป
ถ้าลูกโป่งไม่แตกค่อยเอาหัวเข้าไป เอาละฮะ ลูกโป่งใบนี้เปรียบเสมือนศีรษะของ ไก่ทองของเรา
แล้วเขาก็เป่าซะไอ้นี่เลยนะ
เป่งแล้วกัน
เป่าสเปกเลย
บ้านไหนเนี่ยคุณ
ใช้คำว่าเป่าเป่าลูกโป่งสเปกเลย เอา
เป่ง
อันนั้นเขาไล่กันได้อย่างนั้นเลยเหรอเป็นหมูเป็นแมวเลยนะน่ะ
อะไรฮะ
อะไรครับเนี่ย
อ่ะถึงเวลาแล้ว
เอ้ามาดูกันครับที่มือของอาจารย์นิคม
ส สังเกตที่ข้อมือ อ้าวเริ่มสั่นแล้ว
หนาวหนาวไง
นึกว่าเจ้าเข้า
ติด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 เหล้า อะไรโอ้โห
โอ้โหสั่นโอ้โห โอ้สั่น สั่น
นี่มีหน้าที่แกล้งลูกศิษย์นะ
ครับสั่นขนาดนี้ไปหาห หมอดีกว่า
เอาละครับ
ไปตรวจพาร์กินสันสักนิดนึง
เออ ข้างหน้าก็กำลังลุ้น
โอ้โห นี่ก็เป็นไทรอยด์ครับพี่มาแหม
ๆนี่ดูอาจารย์บอกนิ่งๆนิ่งๆดู
เอ้า โอ้โหสั่นขนาดนี้ โอ้โหอาจารย์ อย่าเอาหัวเข้าไปเถอะถ้าสั่นขนาดนี้
ผมว่า แค่ลูกโป่งก็ดูลำบากแล้วนะครับ
ใช่ฮะ โอ้โหเสียวข้อมือเหลือเกิน โอ้โห โหแล้วเข้าลึกซะด้วย แย่หัวไปลึกซะด้วย
เฮ้ย ยังยังยัง ซ้อมซ้อมซ้อม
เปรียบเสมือนหัวของไก่ทอง อ่ะ อาจารย์ดูนะ
เสร็จแล้วนะครับให้
อ้าว อาจารย์โอ้โห อาจารย์ต่อยถึงเอาหัวไปโขกรั้ว